Oh my god
ใครสเกลเจอรูปแม่ไว้อ่ะกูเก่า โอ้ยไม่ชอบ โอ้ยไม่ชอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกปลาฉลามขึ้นบกบกโอ้ยน่ากลัว
ทุกคนเห็นว่า
อันนี้ไหม
น้ำหมุนไหม
อันนี้ไหม
อันไหนพ่อชี้ไหน
น้ำหมุน
โอ้ย
เอาหลวมประมาณนึงเนาะ ไม่แน่น
พ่ออยู่มันหลุด
เอาแน่นเหรอ
อยู่มันหลุดไม่แน่นมาก
ไม่แน่นมาก
พอพออายุเยอะเกินไปเขาไม่ให้เล่น
นี่ก็ไม่ได้เหรอ ลองแกะ
ก็
พี่เวกเอา
อายุเยอะเกินเล่นไม่ได้เขาไม่ให้เล่น
ในนี้
ฮะ อะไรอ่ะ
เดี๋ยวช็อก
เชื่อพ่อเหรอ
แดดร้อนมากร้อนเกินพิกัดน่าจะประมาณสักหกสิบองศาได้ <laughs> จินจะเล่นอะไรจิน mark เลย
ไวกิ้งก่อนไหม
จินเล่นไวกิ้งเหรอถามจริงพ่อไม่ขึ้นนะ
ไม่แม่ก็ไม่ขึ้น
เอาเปล่า
เอาลองดู
ไม่ไม่พ่อไม่บังคับหนูอยากขึ้นก็ขึ้นไม่มีใครบังคับใคร
อ่าไม่เป็นไร
ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
คือเรามาเราจะแค่เดินเล่นก็ได้เราไม่ขึ้นอะไรเลยก็ได้พ่อไม่ว่าพ่อบอกเลยแค่เดินเล่นก็ได้พ่อไม่ซีเรียสมันใหม่ขึ้นเยอะเนาะเขาทำใหม่ใช่ไหม
เขาทำใหม่ค่ะ
ซูเปอร์สไลเดอร์ตอนที่แบบโปรโมทสมัยก่อนอะสไลเดอร์สีขาวที่เป็นวงกลมอะเมื่อก่อนพี่มาเล่นประจำอะพี่เคยสไลด์มานะตัวลงไปในน้ำใช่ป่ะกางเกงในหายไปเลย ไปอยู่ที่เข่า
แล้วแมวไม่ชอบ
I don't like it either.
ไม่เอาอะน่ากลัว
เสียงอะไรวะ อะไรวะ
No. No.
เรนนี่ เราไปหาอะไรที่เราเล่นได้กันดีกว่า
พ่อบอกก่อนถ้าอ้วกแตกมาบอกพ่อไม่ได้นะมันเป็นหมุนแนวตั้งเลยนะดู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  อันนี้ดูอันนี้อันนี้ดีกว่า ตอนนี้เครื่องเล่นยังไม่ออกแต่แบบแดดออกเหงื่อร้อนเหงื่อแตก ทำไมน้องๆพวกนี้เขาไม่บ่นนะจินร้อนไหม นี่แดดมันแรงมากนะเดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วแน่ๆตอนนี้
เรนนี่เหมาะกับสวนสนุกต่างประเทศที่อากาศเย็น
คือเรนนี่เขามีความเหนอะหนะตัวมากเราก็ได้แต่แค่เช็ดหน้าเขาวันนี้มันมีเป็นวันที่เด็กมาทัศนศึกษาพอดี
เป็นคนไหว้พ่อ ไปเล่นซุงอันนั้นไหมจินอยากไปเล่นไหม
เออไปเล่น เล่นซุงที่
ฮะ
ที่เป็นซุง
มันไหลลงมาในน้ำอีกอันหนึ่ง
มันเปียก
มันน้ำกระเซ็นเฉยๆไม่ได้เปียก
มันมันไม่ไม่เปียก
I can't
เออ เฮ้ยอันนี้ดีวะ
อันนี้ลมเย็นสบาย
อันนี้นะ ถ้าเราถ้าเราแค่มองหน้ากันนะเราไม่มองวิวนะมันไม่มีอะไรน่ากลัวเลย
I like it.
ได้เทคนิคก็คือเราแค่มองกันเฉยๆ
สูงมากเลยค่ะ
พอไม่ดู น่ากลัวไหม โอ้ยตัวเก่งโอ้ยไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ โอ้ยไม่ชอบ
เฮ้ยเขาก็ฝันเห็นว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกปลาฉลามขึ้นบกบกโอ้ยน่ากลัว
พ่อไม่ไหวแล้วนี่เรนนี่อยู่นี่จินไหวไหมจินชิล
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว พ่อไม่ไหวพ่อไม่ไหวเฮ้ยเมื่อกี้น่ากลัวมากอ่ะมันไม่มีอะไรน่ากลัวเลยมันไม่มีอะไรน่ากลัวเลย
Can I take it off now?
ได้ได้ได้
ทำไมคนอื่นเขาดูชิลจังวะ
สนุกไหมเล่นสนุกเล่นอีกไหม
พี่ไม่เล่นละถ้าจะเล่นอีกอันนึงคือไปสมัยก่อนคือล่องแก่งที่มันแบบลงมาโดนน้ำอ่ะพอละที่เหลือไม่ไหวจริงๆว่ะนี่เลเวลกระจอกสุดพี่ยังทนไม่ได้เลยวันนี้อากาศน่าจะแบบห้าหกสิบองศาได้มั้ง บอกทุกคนก่อนอันนี้โคตรนุ่มผ้าขนหนูนี่แบบนุ่มมากเป็นผ้าขนหนูใยไผ่
นี่เจ็บ
ต้องเปลี่ยนผ้าขนหนูในในห้องน้ำทั้งหมดออกไปเลยพออันนี้อันนี้ดีมาก
นิ่มมาก
นิ่มมากโคตรนิ่มโคตรนุ่มผ้าขนหนูใยไผ่แบรนด์ Jviva นะครับทอจากใยไผ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งผืนไม่ผสม cotton ทางแบรนด์เป็นโรงงานในไทยที่ทั้งทอแล้วก็ย้อมตัดเย็บเองเนื้อผ้านุ่มสบายไม่บาดผิวระบายอากาศได้ดีซึมซับน้ำได้ดีกว่า cotton ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แห้งเร็วแล้วก็ช่วยป้องกันกลิ่นอับชื้นสาเหตุของการเกิดแบคทีเรียอ่อนโยนเหมาะกับทุกสภาพผิว เครื่องสำอางหลุดหมดเลย <laughs> ไม่ได้ใช้
ไม่อันนี้อันนี้เพิ่งใช้ไปเมื่อกี้
นี่โอ้โหหมดเลย
ไม่เยอะหรอก
เปียกไหม เปียก เอาว่าเล่นไหมเปียก
No จินอยากไปเล่นที่บ้านไม่อยาก
เรามีผ้าเช็ดตัว
อยากไปเล่นที่บ้านนะที่บ้านไม่มีอย่างนี้นะ
ถ้ามันไม่เปียกจินจะเล่น
มันเปียก
เปียกแบบไม่ได้ชุ่มนะ
มันอาจจะเปียกเท่านี้เท่าหลังพ่อนี่
เนี่ย
เอาไหม
อืม
อ่ะไม่เล่นใช่ไหมคลิปนี้ยังไม่มีอะไรเลยนะ คลิปนี้มีเล่นเครื่องเล่นไปอย่างเดียวเองน้องถ่ายได้ไหมถ่ายได้ไหม ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ ขอถ่ายถ่ายถ่ายน้องได้ไหมได้ครับอันนี้ที่ไปเล่นนุ่มมาใช่ไหมใช่ครับอ้าวทำไมนี่ไม่เปียกเลยนั่งตรงไหนไม่เปียก
นั่งกลางครับ
นั่งหลังแล้วเนี่ย
อ๋อ
นั่งหลังอ๋อนั่งหลังอ๋อนั่งหลังเปียกนี่เล่นนี่เล่นมารอบหนึ่ง เป็นไง เปียกไหมเปียกครับ อันนี้เหงื่ออันนี้เหงื่อ ทีเราไงลูก
เล่นเปล่า กลัวเปียก bye bye
เขาบอกเขาอยากได้เร็วกว่านี้
bye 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 นะนาง เป็นไงคะ
You like it?
So so.
So so.
เจอเจอไม่ หวาดเสียว
You want something faster? เขาอยากได้อะไรที่เร็วกว่านี้ป่ะ
โอเค
เจนนี่เอาเปล่า เจนนี่เอาน้ำแข็งใสไหมเอาน้ำแข็งอะไร
เฉาก๊วย
เฉาก๊วย ฮะ pink แล้วถ้าผ้าขนหนูนี่อยากได้สีอะไร pink ใช่ไหมอันนี้ก็มียี่สิบหกสีนะครับไซส์แบบหลากหลายอันนี้ไซส์ A เอ สอง ผ้าขนหนูใยไผ่แบรนด์ Jviva นะครับมีให้เลือกทั้งหมดห้าไซส์แต่ละไซส์ก็จะมีถึงยี่สิบหกสีนะครับถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่อยู่ในคอมเมนต์นี้นะครับ เอาเฉาก๊วยน้ำแดงครับต่อไปเลิกแล้วผ้าขนหนูธรรมดาต้องใยไผ่เท่านั้นใช่ครับผม ต้องใยไผ่เท่านั้นใครไปลองใช้ผิวสัมผัสครั้งแรกคุณจะรู้สึกจริงว่ามันโคตรนุ่มละลายในปากได้เลยอ่ะไปถึงน้ำแข็งใส จินท่านี้ท่านี้โดนผิวหนูหนูจะรู้สึกมันทำไม
เจ็บ
เจ็บ มันบาดเนี้ยโดนผิวเราอ่ะนุ่มสบายไม่บาดผิว อันนี้นะครับแต่อันเนี้ยโดนผิวแล้วบาด
I didn't drink this dragon.
อร่อยไหมลูก จะขึ้นหอคอยดูวิวกันไหมสูงๆอ่ะทั้งคู่ขึ้นได้
Okay. Yes, yes, yes.
เรนนี่ you wanna come?
Huh?
จะกินอย่างเดียวเลย
เรนนี่
เฮ้ยจะไปเปล่าไอหอวิวอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
Yes. What is Hall Wheel?
นี่นี่นี่สีเขียว
<laughs>
นี่ไงเขียวๆนี่ไงลูก
Tokyo.
บ้านบ้านนี้ไม่มีใครอยากเล่นอะไรสักอย่างเลย จริงๆอยู่บ้านดูทีวีแล้วเปิด Google ดูอาจจะคุ้มกว่านะ
ไม่มันคือประสบการณ์
There's aircon inside.
มีแอร์
อ๋อมีแอร์ข้างในด้วย <laughs> ยิ้มแป้นเลยมีแอร์ อันนั้นคือสิ่งที่จินอยากเล่นคนเดียว
No.
พ่อไม่เอานะพ่อบอกก่อนนี่คืออันสุดท้ายของพ่อหนูจะเล่นอะไรอีก อุ้ยสูงเว้ย สูงสูงสูง
มามาเซลฟี่ สวนน้ำสวนน้ำ
ชอบรอดู
Look at this.
เนี่ยมันยังไม่ลงถ้าลงลงอะไร
อุ้ยเปียกน่าดูเลย
ยอมรับเลย
นี่พ่อหน้ายิ้ม
ดูเสื้อพ่อดินี่คือเสื้อร้อนยังยิ้มได้
ร้อนอย่างยิ้ม อุ้ยเอาแพนเค้กไหมอะไรนี่
ร้อนจริงอ่ะไม่ได้ว่าให้มันยิ้มนะต่อไปว่ายน้ำที่โครงการดีกว่า อันนี้ร้อนอ่ะไม่แล้วเราก็ต้องไปญี่ปุ่นด้วยเดี๋ยวเราป่วย
จากสวนสนุกแล้ว ก็มาต่อด้วยกันว่ายน้ำก็คือจริงทำไม พี่เหมือนไม่เหมือนมารอลูกเลยเหมือนผู้ป่วย
ฮะ
ผู้ป่วยนอนโรงพยาบาลอย่างเงี้ย
ผู้ป่วยเลยนี่เลยตุ๊กยังไม่เอานี่ออกเลยมืออะ
อะไร
เนี่ยมันไม่เอาออกเลย
<laughs> สีสวยไหมสีสวยเนาะ
สีสวยไม่เท่าไหร่นะโคตรดีเลย
เอ้ยมันสัมผัสนิ่มมากคือแนะนำคนที่ใช้แบบซับหน้านี่คือดี
เดี๋ยวพี่ ไม่ตุ๊กใช้ยังตุ๊กใช้ยัง
ตุ๊กใช้แล้วเพราะว่าตุ๊กก็แยกผ้าเช็ดตัวกับผ้าเช็ดหน้าคนละผืนแล้วหน้าเราจะไม่ได้เป็นริ้วรอยง่ายใช่ถ้าผ้าเช็ดตัวมีความไม่นิ่มมีความไม่ละมุนต่อผิวหน้ามันจะทำให้เราเกิดริ้วรอยได้ง่าย
เหรอ เหรอ เฮ้ย
จริง
แปลว่าหน้าพี่ที่เหี่ยวๆนี่คือจากแค่ตัวพี่เหรอ
จากทุกอย่าง
โอ้
เฮ้ยมันดีจริง
หัวงอกหมดแล้วไม่ได้ย้อมเลย
<laughs> I like the one that's so scary that you went on.
โอ้อันสุดท้ายอะเหรอ
I also like the haunted house.
แล้วไม่ชอบอะไร
You. I don't like the correct
หมุนหมุน
that is upside down.
Wait เราไม่ได้เล่น
Cannot
<laughs>
break it.
เรนนี่ชอบอะไรสุดวันนี้
The ice cream.
อ๋อ น้ำแข็งใสเฉาก๊วยใช่ไหม
No,
อ้าว
it's not that. The popsicle.
ไอติมไหนอะอ๋อ
The popsicle.
ตอนกลับใช่ไหม โอเค
มืดแล้วไปขึ้น โอ้ยสูงเท่าแม่แล้วเว้ย
Mommy, so warm.
สูงเท่าแม่แล้วดีไหมวันนี้ดีไหม
Good.
น่ากลัวเลย